ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่เซลลูลอยด์กันต่อ และนี่คือช่วง Celluloid Pick กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสสนับสนุนช่วงโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
ครับ
แคนครับ Shazam เนี่ย Fury of the Gods ถือว่าเป็นงานชิ้นโบแดง
อืม
ของผู้กำกับที่มาจากภาคแรก
ครับ
นั่นคือเดวิด เอฟ แซนเบิร์กก็ไม่มีใครคิดว่าหนังของเขาเนี่ยจะทำเงินทั่วโลก และได้รับคะแนนบวกจากนักวิจารณ์ทั่วโลกเช่นกัน
อืม
ทำเงินไปมากกว่า สามร้อยหกสิบ ล้านเหรียญทั่วโลก
ครับ
ด้วยทุนสร้าง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญภาค สอง นี้เป็นการส่งต่อหนังที่มีสเกลใหญ่ขึ้น
ครับ นี่นะฮะ เดวิดได้กลับมานั่งแท่นเป็นผู้กำกับอีกครั้งนะครับ และครั้งนี้เขาให้สัมภาษณ์กับทางนิตยสาร Total Film บอกว่าภาคต่อเนี้ยเปรียบเสมือนกับเป็นมินิ Avengers นะ
อืม
เพราะว่าตัวละครมันเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าซูเปอร์ฮีโร่วายร้ายสัตว์ประหลาดนะฮะ คือสเกลงานใหญ่ขึ้นด้วย ไปไปมาๆถึงขั้นเกิดคำถามที่ว่า เอ๊ะ เราจะเอาตัวละครพวกนั้นเข้าไปรวมอยู่ในฉากเดียวกัน
อืม
ได้ยังไงกันแน่ครับ
ก็คงต้องติดตามกัน แต่สำหรับสิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้เรามีสกู๊ปพิเศษของภาพยนตร์เรื่อง Shazam! Fury of the Gods มาฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ไปติดตามรายละเอียดกันได้แล้วนะครับ ในช่วง Celluloid Pick นะครับสนับสนุนช่วงโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ ช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย CINEMAGICA เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
I don't deserve these powers, if I'm being honest. Like, what am I even contributing? Ow. There's already a superhero with a red suit with a lightning bolt on it. Aquaman is literally huge and he's so manly. And Batman is so cool. And I'm just me. I feel like a fraud.
กลับมาอีกครั้งกับภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์ภาคต่อของชแซมฮีโร่สุดเกรียนแห่งจักรวาล ดี ซี เมื่อปี สองพันสิบเก้า ในชื่อเรื่อง Shazam! Fury of the Gods สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักฮีโร่ผู้นี้ เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากครับ แรกเริ่ม Shazam ถูกสร้างขึ้นโดยค่าย Fawcett Comics ผู้อยากมีฮีโร่ชูโรงเป็นของตัวเอง จากกระแสซูเปอร์แมนที่โด่งดังมากในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ โดยมีชื่อดั้งเดิมว่ากัปตันทันเดอร์ แต่เพราะซ้ำกับตัวละครใน comic เรื่อง Flash จึงเปลี่ยนมาใช้ชื่อกัปตันมาเวล หลังจากนั้นทางค่ายก็ถูก ดี ซี Comics ฟ้องร้อง และยึดลิขสิทธิ์ตัวละครไปเป็นของตัวเอง พร้อมเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นชแซมอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบเอ็ด เพื่อไม่ให้ซ้ำกับซูเปอร์ฮีโร่สาวแห่งค่ายมาเวลที่ชื่อเดียวกัน
Okay, I feel like maybe I should be writing all this down.
ย้อนกลับไปชแซมเคยมีภาพยนตร์ชุดจำนวน สิบสอง ตอนเป็นของตัวเองในชื่อเรื่อง Adventures of Captain Marvel ปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มบิลลี่แบทสัน ที่ได้รับพลังวิเศษจากพ่อมดชราชาแซมทำให้เขาสามารถกลายร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่เพื่อพิทักษ์โลกจากวายร้ายแก๊งแมงป่องทอง หรือ The Golden Scorpion ชาแซมยังเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่อายุน้อยที่สุดในทีม Justice League ทีมซูเปอร์ฮีโร่แห่งจักรวาล ดี ซี Comics ที่มีสมาชิกดั้งเดิมทั้งหมด เจ็ด คน นั่นคือ Aquaman Batman The Flash Green Lantern Cyborg Superman และ Wonder Woman โดยใน comic ฉบับปี สองพันสิบสาม ไซบอร์กเป็นคนชักชวนให้เขาเข้าร่วมทีม สู่การนำฮีโร่ผู้นี้เข้ามาในจักรวาล ดี ซี โดยมี Asher Angel มารับบทเป็นบิลลี่แบทสัน เด็กวัยรุ่นก่อนแปลงร่าง และแซคคารีลีวายมารับบทเป็นชาแซม ซึ่งก่อนที่จะมาแสดงหนังเรื่องนี้แซคคารีต้องออกกำลังกายและควบคุมอาหารอย่างเข้มงวดตลอดหลายเดือน เพื่อให้ได้หุ่นล่ำๆกล้ามแน่นๆ สมกับเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตามแบบฉบับ comics ห้ามพลาดหนึ่งในภาพยนตร์ฮีโร่ที่น่าจับตามองมากที่สุดของปีนี้ Shazam! Fury of the Gods
We are at war.
วันนี้
I might not have as much experience as you, but I've seen all of the Fast and the Furious movies. And it's all about family! Family! Guys, we practice this.
คำเดียวเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ชาแซม จุดเดือดเทพเจ้า วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น และในระบบ IMAX Sigma Cine Stadium โฟร์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ ดี Screen X